นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เงาแห่งม่านเขียวขจี ในใจกลางป่า ของอาณาจักร ที่ตั้งอยู่ระหว่างภูเขาสูงตระหง่าน และที่ราบอันกว้างใหญ่นั้น มีป่าแห่งความตายอันลึกลับ ตำนานที่กล่าวถึง ความลับ คำสาปโบราณ และอารยธรรมที่ถูกลืม แม้จะมีคำเตือน จากคนในหมู่บ้านใกล้เคียงก็ตาม มันดึงดูดผู้คน ให้มาค้นหาสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ เพื่อค้นหาคำตอบ และความร่ำรวย หรือเพียงเพื่อความตื่นเต้น ของการผจญภัย มันจึงดึงดูดผู้คนมากมาย ในแต่ละช่วงเวลาให้มาที่นี่ หนึ่งในนั้นก็คืออันดา หญิงสาวที่มีความอยากรู้อยากเห็นอย่างแรงกล้า และมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความจริง เบื้องหลังคำล่ำลือ ที่เป็นรางร้ายของป่าแห่งนี้ นั่นเพราะว่า พ่อของเธอได้หายเข้าไป ยังป่าแห่งนี้เช่นกัน เธอจึงหวังว่า จะตามหาพ่อให้เจอ ด้วยความผูกพันระหว่างพ่อลูก มันทำให้อันดา มุ่งมั่นที่จะค้นหาคำตอบเป็นอย่างมาก จึงทำให้อันดาได้เดินทางมาป่าแห่งนี้เช่นกัน ขณะที่อันดา เดินทางลึกเข้าไปในในพื้นที่อันมืดมิด เธอได้พบกับสิ่งลึกลับ ประหลาดประหลาดบางอย่าง บางครั้งคล้ายมีคนแอบมองเธออยู่ บางครั้งก็มีเสียงร้องโหยหวน อย่างน่าสยดสยอง ในป่าที่รกครึ้ม ปกคลุมไปด้วยหมอกควันและอากาศที่เย็นเยือก ผู้ลึกลับที่คอยปกป้องความลับของป่า นักล่าสมบัติ และอันธพาลที่มีแผนการของตัวเอง และสิ่งที่มีชีวิตที่แฝงตัวอยู่ในความมืด ทั้งสวยงาม และน่าสะพรึงกลัว การเผชิญหน้าของแต่ละครั้ง ทำให้เธอใกล้ชิด กับใจกลางของความลึกลับมากขึ้น แต่ยังให้ทำให้เกิดคำถาม มากกว่าคำตอบอีกด้วย บางครั้งมันเป็นเหมือนความฝัน ที่ยากจะเข้าใจ เมื่อถูกหลอกหลอน ด้วยภาพอดีต ที่ถูกลืมไปนานแล้ว อันดาจึงเริ่มปะติดปะต่อ ประวัติศาสตร์ของป่า ประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความทรยศ การเสียสละ และเวทมนต์โบราณ เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์อันทรงพลัง ที่ซ่อนอยู่ภายในป่า ว่ากันว่า มันมีพลังอันเหนือจินตนาการ ใครก็ตาม ที่ได้ครอบครองมัน จะทำให้คนผู้นั้น มีอำนาจเหนือมนุษย์ และเมื่อเธอ เจาะลึกลงไป เธอก็ตระหนักว่า พลังที่แท้จริงของป่า ไม่ได้อยู่ที่สมบัติของมัน แต่อยู่ที่ความสามารถ ในการเปิดเผยความมืดมิด ภายในใจของมนุษย์ที่ละโมบโลภมากต่างหาก ที่ทำให้ทุกคนมาที่นี่แล้วไม่ได้กลับจากจากป่านี้ไป ขณะที่อันดาแข่งกับเวลา เพื่อค้นหาความจริงอยู่นั้น เธอพบว่า ตัวเองพัวพันกับเวทมนต์ที่ลึกลับ แห่งคำโกหกและการหลอกลวง ที่ซึ่งไม่มีอะไรเป็นไปตามที่เห็น และมีอันตรายแฝงตัวอยู่ทั่วทุกมุม และด้วยความช่วยเหลือจากพันธมิตร ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ และความกล้าหาญของเธอเอง เธอจะต้องเผชิญหน้ากับแง่มุมที่มืดมนที่สุด ของธรรมชาติของมนุษย์ และเผชิญหน้ากับแหล่งกำเนิดพลังงานที่แท้จริง ของป่าก่อนที่มันจะกลืนกินเธอและทุกสิ่งที่เธอรัก ด้วยสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ ของที่นี่ มันมีพลังอันมหาศาล ที่มนุษย์ธรรมดา ไม่สามารถจะเอาชนะได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้ อันดาจะต้องหาทางเอาตัวรอด ออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้ แต่ความพยายามของเธอ ก็ไร้ผลซะแล้ว เมื่อเธอถูกดึงเข้าไปอยู่ในความฝันที่ไม่มีวันตื่น และในที่สุด เธอก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของพลังเวทมนต์ ในป่าแห่งนี้ไปซะแล้ว ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชม ขอบคุณและสวัสดี